พี่น้อง บักอันนี้มันบอกว่า อันเรียกผัวเป็นหยังคือบ่เรียกแต่ดีๆแต่ที่แรกมันว่าให้ข่อยอ่ะเป็นหยัง
เอาถ้าเลือกดีก็ไม่ต้องแต่งงานหลายรอบเนาะ
เอ้ามึงก็เป็นตาสร้างแต่บักมังกรพัวบักมังกรมันว่าแม่แม่พัว
ว่าอะไร
มันบอกว่าเป็นหยังคือบ่เรียกกันผัวดีๆมันว่าจั่งซี้คันกูเรียกดีสูสิได้เกิดบ่
โอ้ยก็เกิดเป็นคนอื่นไง
เออเกิดเป็นลูกครึ่งเยอรมันไง
สิให้ไปผัวเยอรมันบ่
เอออาจจะดั้งโด่งกว่านี้ก็ได้
พี่ ฮะ
อาจจะดั้งโด่งกว่านี้อีกก็ได้
เออมึงจงภูมิใจเถอะมึงได้เกิดมาเป็นนั่นบักอิตาลีน้อยเนี่ยผีอิตาลีตัวนี้มาเกิดน่ะ
ผีน้อยบ่
เออคันคันบ่มีผีอิตาลีนี่มันบ่ได้เกิดเด้มังกรฮะ
ครับผม
เนาะเออ
บอ
เบิ่งดูมันบอกข่อยพี่น้องมันว่าเป็นหยังเอาผัวคือบ่เอาผัวดีๆมันจั่งสิอันบ่ได้ปะกันมันว่าเอาคันเอาผัวดีๆมึงมาสิได้เกิดเนาะมึงก็ได้เกิดซะก่อนตัว <laughs> มันคือว่าจั่งซั้นแพ้หัวแต่เคยเห็นลูกว่าจั่งซี้
เออไม่เคย
บ่ฮักติพ่อเจ้าของบ่เสียดายหวา
ไม่ก็หาดีๆมันจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายไม่ต้องมาบ่นกับลูกว่าเอ้ยทำไมอย่างงู้นอย่างนี้คนนู้นคนนี้โทรมาก็อย่างว่านะมันแต่งงานไม่ใช่เล่นบาร์บี้ตอนห้าขวบเด้
ป๊าดบัดคันแม่บ่แต่งงานนั่นมึงมาสิได้เกิดบักขี้กระตือ
ก็แล้วแต่
ฮะมึง
ก็แล้วแต่
รู้ไหมบางทีมังกรอาจจะไม่ได้เป็นมังกรก็ได้ห่ากินกู
ผมอาจจะชื่อว่ากาเฟนเบิร์ดก็ได้ใครจะไปรู้
<laughs> มึงอยากเป็นลูกครึ่งหยัง
เยอรมัน
ไปไม่ใช่ไปเอาผัวมาอีกคนนะฉัน
โอ้ย
เอาเยอรมันติ
จัดการเองรถ
<laughs> เมื่อกี้นี่แม่พี่น้อง